ระบบความสำเร็จนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำให้ได้ 100% ถึงจะสำเร็จ แต่เราแค่ทำให้ได้เพียง 1% ก็ได้แหละครับ สวัสดีครับ ผู้ชายที่เต็มไปด้วยอดีต Imperial Master ลีด็อกอู สวัสดีครับ ใน Imperial Class ครั้งที่แล้ว ผมบอกให้คุณลองทบทวนอีกครั้งว่าทำไมไม่สำเร็จจึงเป็นปาฏิหาริย์ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะมาพูดว่าจะต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นแบบมีประสิทธิภาพ ถ้าเราเป็นต้นไม้ที่ดี แล้วดอกผลที่ดีก็จะออกมาเองครับ ดังนั้นเราก็แค่ต้องรู้ว่าทำยังไงถึงเราจะเป็นต้นไม้ที่ดีได้ ถ้าจะเป็นต้นไม้ที่ดี ข้อแรกเลยคือเราต้องมีความประพฤติที่ถูกต้อง ข้อที่2คือจะต้อง plug in เข้าสู่ระบบ คำว่า plug in เข้าระบบนี้เหมือนเวลาเราเสียบปลั๊ก ถ้าเสียบไม่ดีไฟก็ไม่เข้า เราต้องเสียบปลั๊กเข้าสู่ระบบ แล้วทำงานตามนั้นไป คนที่ผมเคารพนับถือที่สุดก็คืออาจารย์แพ็กบอมคิมกูครับ คติของท่านก็คือ อย่าเดินบนทางหิมะกลบแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะคนที่เดินตามหลังเราอาจจะก้าวพลาด เพราะเราก็ได้ ดังนั้นการกระทำของเราจึงสำคัญมาก ดังนั้น Good leadership คือ good followership ครับ ผู้นำที่ดีคือผู้ตามที่ดีครับ ตอนนี้เราจะมาเลือกทำอันนี้ แต่ไม่ทำอันนั้นแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะมันไม่ได้จบที่เราคนเดียว เพราะ partner ทั้งหมดของเราจะเป็นแบบนั้น สุดท้ายระบบสำหรับผมคิดว่าเหมือนกับเลนส์นูนครับ ถ้าไม่ทำตามระบบก็จะเหมือนเลนส์เว้า นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้สำเร็จกับผู้ล้มเหลวครับ เวลาและความมุ่งมั่นที่เราลงทุนไปกับอะโทมี่จะกลายเป็นเลนส์นูนแล้วสะสมรวมกันเป็นจุด หรือเป็นเลนส์เว้ากระจัดกระจายไป ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ผมอยากให้ทุกคนรับรู้และรับฟังครับว่า ความพยายามของทุกคนที่จะทำตามระบบ มันจะต้องมีทิศทางในการเดินไปของมันครับ Attitude is everything ทัศนคติกำหนดทุกอย่างครับ ทัศนคติแรกก็คือ IBO เราเป็นนักธุรกิจส่วนตัว อย่าหวังจะสำเร็จด้วยการพึ่งพาสปอนเซอร์ ให้ทำตัวเป็นแบบอย่าง ทัศนคติข้อที่ 2 คือความแน่วแน่ในความสำเร็จกำหนดขนาดขององค์กรคำว่า why เราไม่รับรู้จากสมองแต่ต้องรับรู้ด้วยใจ เป้าหมายของเราไม่ใช่ 30,000 หรือ 150,000 ต้องเป็น 1.5 ล้านหรือ 3 ล้าน ถ้าความเชื่อมั่นสูงขึ้นองค์กรเราก็จะโตขึ้นครับ ข้อที่ 3 คือคิดบวกแบบที่สุด ทันทีที่คุณคิดหรือพูดในทางลบเกี่ยวกับบริษัทสินค้าแผนการตลาดสปอนเซอร์ หรือ partner ไม่ใช่แค่ทำลายตัวเราเอง แต่ทำลายไปทั้งองค์กรของเราครับ ข้อที่ 4 คือความมานะอดทน เราจะต้องเหยียบและผ่านสนามที่เต็มไปด้วยระเบิดของการปฏิเสธรอบตัวไปหมด ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เป็นแบบนี้การที่เราล้มไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่การไม่ลุกขึ้นยืนใหม่นั่นแหละครับคือความล้มเหลว เราจะต้องมานะอดทนจนถึงวันที่สำเร็จขอให้ทุกคนลุกขึ้นยืนขึ้นนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือความมุ่งมั่น มีเคล็ดลับที่ทำให้กลายเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นได้คือให้เราแกล้งว่าเรามุ่งมั่น ถ้าเราแกล้งว่าเรามุ่งมั่นไปเรื่อยๆ เราจะเป็นคนมุ่งมั่นไปเอง ข้อที่ 6 ก็บริบทเดียวกัน ต้องคลั่งถึงจะสำเร็จ ต้องคลั่งครับ ถ้าเราไม่คลั่งแล้ว partner เราจะคลั่งได้ยังไงล่ะครับ สุดท้ายถ้าเราคลั่งก็จะกลายเป็นการคลั่งหมู่เลยครับ แต่ถ้าเราไม่คลั่ง เราก็แค่ทำแกล้งๆว่าเราคลั่ง ข้อที่ 7 คือเราจะต้องมีเป้าหมายครับ คนที่ตั้งเป้าหมายแล้วทำสำเร็จ เราเรียกว่าโปรครับคำตรงข้ามของคำว่าโปรไม่ใช่คนที่ไม่มีเป้าหมาย แต่คือเชลยครับ คือคนที่ทำงานโดยคิดว่าสักวันก็คงสำเร็จละมั้ง อย่าใช้ชีวิตแบบเชลย ให้ใช้ชีวิตแบบโปรครับ ข้อที่ 8 คือ learning by doing เรียนรู้จากการกระทำหมายความว่าเราพูดแค่ 3 คำก็พอ ลองใช้ ลองศึกษา ลองทำดู ไม่มีคำพูดอื่นนอกจากนี้เลย ช่วงแรกอาจจะไม่ชิน อาจจะเคอะเขิน ถ้าทำซ้ำไปเรื่อยๆแล้ว เราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ หลังจากนั้นก็จบแล้วครับ อย่ามัวแต่คิดว่าจะทำดีไหม ให้ทำเลย ถ้าผิดเราก็จะได้เรียนรู้ว่าอันนี้ทำไม่ได้ ข้อที่ 9 คือทีมเวิร์คครับ นักวิชาการด้านความสำเร็จที่เป็นที่สุดของโลกที่ชื่อว่าจอห์นแม็กเวลล์บอกว่าทีมเวิร์คคือความสำเร็จของคนข้างๆ ผมประทับใจกับคำนี้มาก ถ้าเราทำงานร่วมกันเพื่อพี่ๆ เพื่อน้องๆ จะใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวในการเป็นที่สุดของโลกครับ และข้อสุดท้ายคือทำงานด้วยใจของนักต้องโทษ ใน 15 วันไม่ว่าเราจะเป็น Sales Master หรือเป็น Diamond หรือการไปเจอผู้บริโภค 10 คนไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นอะไร ถ้าเราทำไม่สำเร็จ ยอมให้ถูกประหารชีวิตเลยก็ได้ ถ้าทำด้วยความคิดแบบนี้ ถ้าเราพยายามในการทำมันให้สำเร็จ partner จะมองเห็นแล้วทำตามเรา ถ้าเราค่อยๆมีทัศนคติที่ดีแบบนั้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วองค์กรของคุณทั้งหมดจะกลายเป็นต้นไม้ที่ดี และจะผลิดอกออกผลที่ดีเอง คุณจะได้รู้รสชาติของปาฏิหาริย์ครับ ข้อที่ 2 การ plug in คือการเข้าสู่ระบบครับ ในประวัติศาสตร์ของการตลาดเครือข่าย 60 ปีที่ผ่านมา ระบบนั้นคือทางที่ผู้สำเร็จเดินนั่นเอง ข้อแรกคือระบบที่ชื่อว่า 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จครับ เราตั้งเป้าหมาย ตัดสินใจ list รายชื่อเชื้อเชิญ อธิบายธุรกิจ ได้รับการปฏิเสธ ติดตามผล ติดตามผลพร้อมกับการปรึกษาสปอนเซอร์ แล้วก็ทำงานเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆครับ แล้วคนนั้นคนที่เราไปแนะนำถ้าตอบตกลง โอเค แล้วก็ทำข้อที่ 8 คือการทำซ้ำ ให้เขาทำเช่นเดียวกับเรา นี่คือการทำซ้ำ 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จจะดำเนินไปเหมือนสายน้ำไหล แต่มีจุดที่อึดอัดที่สุดอยู่จุดหนึ่ง เราไม่สามารถรู้ถึงความมุ่งมั่นและเวลาที่เราลงทุนไปกับอะโทมี่ได้ครับ เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า 8 Core ครับ เราจะต้องมีวิธีในการเช็คว่าเราทำงานไปมากเท่าไหร่ ถ้าดูกับการปฏิบัติ 8 ข้อ ข้อแรกคือการอ่านหนังสือทุกวัน ข้อที่ 2 คือการดูวิดีโอทุกวัน ข้อที่ 3 คือการเข้าร่วมประชุม ข้อที่ 4 ใช้สินค้า 1 2 3 4 มีอันไหนยากบ้าง เราลงทุนกับตัวเองเพียง 1% มันง่ายมาก แค่ลงทุนเวลาก็ได้แล้ว 1 2 3 4 แล้วต่อไปคือการ show the plan คือการอธิบายธุรกิจครับ show the plan นั้น แค่เราพูดในสิ่งที่เรารู้สึกที่เราเห็นและที่เราทำก็ได้แล้ว ก็แค่ถามว่ารู้จักอะโทมี่ไหม ผลลัพธ์ไม่สำคัญครับทำไมนั่นเหรอ เพราะต่อให้ผมพูดก็ถูกปฏิเสธครับ เราก็ต้อง enjoy กับการถูกปฏิเสธครับ เราไม่ใช่คนที่จะไม่ถูกปฏิเสธนะครับ แต่เรา show the plan ทุกวันหรือเปล่า ข้อที่ 6 คือเราส่งต่อแนะนำผู้บริโภคหรือเปล่า การที่เราส่งต่อสินค้าให้กับผู้บริโภคนั้น ถ้าเขาชอบสินค้ากลับมาซื้อสินค้าซ้ำแล้วต่อไป เขาก็จะคิดว่าแบบนี้ก็น่าจะทำเป็นธุรกิจได้ เพราะมันคือการเปลี่ยนเขาให้เป็นนักธุรกิจ ถ้าไม่แนะนำผู้บริโภคก็จะไม่เกิดนักธุรกิจครับ ข้อที่ 7 คือการปรึกษาว่าเราทำธุรกิจถูกทางหรือเปล่า ให้ปรึกษากับสปอนเซอร์ โดยเฉพาะการปรึกษานั้นหากในบรรดาสปอนเซอร์มีคนที่เราไม่พอใจ เพราะเราเป็นแบบ binary ข้างบนเลยมีสปอนเซอร์เยอะมาก ในบรรดาคนเหล่านั้นเราก็เลือกคนที่เราอยากทำซ้ำ เลือกคนที่เป็น mentor ให้กับเรา แล้วก็คุยโทรศัพท์กับเขาเรื่อยๆ และรับคำปรึกษาจากเขา ส่วนข้อที่ 8 นั้นคือการสั่งสมความน่าเชื่อถือ ยิ้มทักคุยชม นินทาวิจารณ์บ่น เราได้พยายามที่จะไม่นินทาวิจารณ์ว่าร้ายคนอื่นไหม ให้เช็คเอาไว้ ถ้าดู 8 Core แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เราเช็คทุกวันและเวลาเจอกับสปอนเซอร์ก็ให้เอาไปให้ดูทุกครั้ง พอสปอนเซอร์เช็คก็จะเห็นว่าโอ้คนนี้ทำ show the plan ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ก็จะได้ถาม ถ้าเขาบอกเขาขี้อายเราก็ไปเป็นเพื่อน แต่ถ้าบอกว่าทำแต่ไม่ได้ก็ให้เขาอัด show the plan ส่งให้เราเช็ค เราก็ฟังดูขาดเหลือตรงไหนก็ช่วยดูให้ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้แก้ไขให้เขาเพียงครั้งเดียว พรุ่งนี้ที่ดีกว่าเมื่อวาน เดือนหน้าที่ดีกว่าเดือนที่แล้ว การเติบโตจากความพยายามคนละ 1% 100 คนก็เป็น 100%แล้วครับ พอเป็น 200 300%เราสามารถเข้าใกล้กับชีวิตสมดุลได้ครับ ที่ผ่านมาผมก็ให้สัมภาษณ์เยอะแยะนะครับ ในฐานะผู้สำเร็จ แต่จะมีคำถามหนึ่งที่ต้องเจอตลอด นั่นก็คือคำถามว่าตอนไหนที่รู้สึกเหนื่อยที่สุด ผมก็ตอบว่าไม่มีตอนไหนที่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ พอตอบแบบนี้เขาก็บอกว่าอย่าตอบแบบนั้นเลย มันก็คงจะมีสักครั้งบ้าง พอลองนั่งคิดดูแล้ว ไม่มีวันไหนที่รู้สึกเหนื่อยเลยล่ะครับ <laughs> แต่ผมไม่เคยพูดว่าผมเหนื่อย หรือคิดว่าผมเหนื่อยเลยล่ะครับ เพราะผมเร่งรีบและแน่วแน่กับความสำเร็จมาก และผมก็คิดว่าที่ผมสำเร็จได้ก็เพราะความเร่งรีบและแน่วแน่ที่จะสำเร็จนั่นแหละครับ ธุรกิจอะโทมี่ถ้าคุณมีความต้องการอย่างแรงกล้าและความมานะอดทน นี่เป็นธุรกิจที่ใครก็สามารถสำเร็จได้ครับ ในสถานการณ์โคโรนาช่วงวิกฤตโรคร้ายตลอด1 ปีที่ผ่านมา การที่เรามีธุรกิจอะโทมี่อยู่ในมือมันเป็นเรื่องที่มีค่ามากแค่ไหน การทำตามระบบ ก็เหมือนกับคุณขึ้นรถไฟแห่งความสำเร็จเลยล่ะครับ ไม่ใช่คุณขึ้นแค่คนเดียว แต่ถ้า partner ทั้งหมดขึ้นไปด้วยกัน สักวันหนึ่งคุณก็จะไปถึงสถานีแห่งความสำเร็จครับ นี่มันเป็นเรื่องที่สนุกสนานและยิ่งใหญ่มากแค่ไหนล่ะครับ ขอให้ทุกคนสำเร็จให้ได้นะครับ